ไทยรัฐของเราเปิดฟลอร์อีกแล้
มาแล้วจ้า
ว วันนี้ขอรอต้อนรับลูกสาวพญานาคคนสวย ปกติเราขอแต่ตัวเลข
อืม จ้า
น้องธัญญ่า อาร์สยามมาคราวนี้มาพร้อมกับเพลงใหม่ที่มีชื่อว่า แฟนเก่าบ่เซาลืม
บ่เศร้าเลย
มันลายลงเป็นผง แต่เจ็บ ให้คุ้นเคย คำใจบ่โซ ได้ยินข่าวเจ้าสิ หาพัน มันยินดีทั้งน้ำตากับหัวที่สัก เป็นพยาน ลืมสิบ่ตามหา ฟัง สู่ ความผิดหวังให้บอก ก็ได้ หาก เหมือนเจ้าเสีย มันต้องไป ลงสิทา เอา เออ หักแค่เจ้าหักเจ้าเปลี่ยนแปลงหักเจ้าแห่งเพชรเจ้าปานน้อย หักเจ้ามันหัก พ่อสาด ภาพช้ำสลายให้ฟังใจแน่นแก่นอยู่ในตาโดนปานใดก็ยังจำอยู่คือเก่า สาดบ่พอ เจ้า เป็นเก่า ที่หา บ่สาวลืม จะฟัง ผู้มัน ฟังบ้า สุข ฟังอีกให้ตก แม่นเจ้าสวยทาง มันต้อง น้องสิทา ให้ตา เจ้าหักเจ้า เปลี่ยนแปลงหักเจ้าแห่งแพงเจ้าเป็นไม่ตาหักเจ้า ภาษา ภาพังสัง ให้ เอ็น โดน ไหนก็ยัง เป็นผู้จาแฟนเก่า ที่หา สาวลืม
โอ้โห พออีหลี
แฟน
เก่าบ่เศร้าลืม
ต้อนรับน้องธัญญ่า อาร์สยามอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
โอ้โ
ะ
ร้องสดแบบเพราะแบบขนลุกเลยนะ
ห
เออจริงๆวันนี้
จริง
อ๋อ
ไม่สบายค่ะแต่ว่าอยากร้องสดให้แฟนๆไทยรัฐได้ฟังโอ้โหน่ารัก
นี่
สู้ม
มาก
สุดยอดจริงๆนะ
าก
ค่ะ
สำหรับเพลงนี้แล้วคือหลายคนบอกว่าอุ๊ยธัญญามาในลุคนี้แต่มาเป็นเพลง
อืม
ค่
เศร้าๆแล้ว
ค่ะ
ะ
ชื่อเพลงคือแฟนเก่าบ่เศร้าลืมมันยัง
ค่ะ
อ๋อ
ไงล่ะคะซีสเล่าหน่อยค่ะที่มาที่ไป
โอ้
ก็จริงๆเป็นผลงานเพลงที่เราเป็นสายเพลงช้าอยู่แล้วอะค่ะเราก็เลยโอ๊ยจะไปเพลงเร็วก็ยังไงอยู่หาเพลง
ค่ะอืมซึ้งซึ้ง
อืม
ยากจังเลย
อืม
ก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะหาเพลงช้าพี่เบิ้ลปทุมราชก็หาช่วยก็เลยไป
ค่ะ
ค่ะ
เจอเพลงนี้ของน้องหนำเตยค่ะหนำ
อืม
อืม
เตยเป็นคนเขียน
ค่ะ
ชื่อเพลงแฟนเก่าบ่เซาลืมค่ะ
ค่ะ
พี่เบิ้ลก็เป็นโปรดิวเซอร์ให้เป็นผู้กำกับให้เขียนบทให้จัดการให้ทุกอย่าง
โอ้โห
คือ
เป็นทุก
บรรยากาศ
ทำทุกอย่างเลย
อย่างให้เธอแล้ว
ใช
บรรยากาศ เอ็ม วี มีเดี๋ยวคนหน้าตาคุ้นๆ
่
โอ
ทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่เนี่ย
้
ข้างหลัง
แล้วเดี๋ยวนะพระเอกเอ็ม
พี่ลูลู
วี การทัศนะใช่ไหมเออ
ใช่ค่ะน้องการทัศนะพี่ลูลูลาล่าเป็น
ค่ะ
อ่าแม่หนูแล้วก็แม่น้องการ
อืม
ค่ะ
ใช่
อ๋ อ่ะเล่าที่มาที่ไปหน่อยบรรดานักแสดงทำไมต้องคนกันเองทั้งนั้นเลย
อืม
ก็อยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมด้วยกันค่ะก็ไปขอแรงพี่ๆมาช่วยช่วยกัน
อา
อยากให้เป็นเอ่อ เอ็ม วี คนกันเอง
ค่ะ
อ้อ
อ่าจะได้ไม่ต้องจ่ายตังค์เยอะ
อุ้ย
เออ จะบอกว่างาน
ชัดเจน
ประหยัดอดออม
ฟรีหรืองานจ้าง
อย่าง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 พี่เบิ้ลเนี่ยก่อนหน้านี้น้องธัญญาเนี่ยเคยประกาศออกสื่อใช่ไหมอยากให้พี่เบิ้ลช่วยมาแต่งพงแต่งเพลงทำเอ็มวง
เออ ค่ะ
เอ็ม วี ให้
ไม่
ใช่
แล้วพี่ชายก็จัดให้เราเรียบร้อย
ว่างอืม
ใช่จริงๆกว่าจะได้คิวเขาก็ยากค่ะ
เลย
ต้องโพสต์ประจาน
อืม
Facebook ว่าเมื่อไหร่จะมีคิวใช่
ตอนนั้นเนาะเออ
เออแล้วจะบอกงี้คุณผู้ชมเพลงนี้นะน้องปล่อยมาประมาณอาทิตย์นิดเดียวเอง
ค่ะ
โอ
อาทิตย์กว่าๆประมาณ
อาทิตย์เดีย้ว
ค่ะ
สิบวันยอดวิวตอนนี้ล้านกว่าไปแล้วโอ้โหสุดยอดจริงๆ
โอ้ สุดยอดเก่งมาก
คือคาดหวังกับ feedback ยังไงบ้างคะน้องย่า
ค่ะ
โอ้จริงๆไม่ได้คาดหวังเยอะเลยค่ะเพลงนี้แต่ว่าก็ขยันตั้งแต่ยังไม่ได้ปล่อยเพลงเลยแล้วก็
ค่ะ
อืม
ปล่อยลงแอปพลิเคชัน TikTok เล่นแผ่นเสียงแล้วก็ให้แฟนๆช่วยเล่นแผ่นเสียง
อื ม
อืม
กันแล้วแผ่นเสียงมันแบบไปแบบเป็นหมื่นๆอ่ะเรา
อืม
โอ้ไปไว
ก็เลยตกใจ
จริง
มาก
เฮ้ยแบบอุ๊ยขอบคุณทุกคนมากๆพอเพลงปล่อยออก
ค่ะ
เออ
มาปุ๊บก็เลยกลายเป็นแบบติดมาแรง
ปังเลย
กระแส
ค่ะ
ใช่
ในเนื้อหาของ
เลย
เอ็ม วี เนี่ยก็เป็นแบบว่าแนววิถีชีวิตของ
เออ
พี่น้องชาวอีสานต่างจังหวัดใน
คนอีสาน
ใช่ค่ะเป็นงานแต่งของภาคอีสานเลยค่ะเพราะว่า
งานแต่งงาน ค่ะ
อืม
ตั้งใจอยากจะสื่อออกมาแบบบ้านๆเลยพี่เบิ้ลก็บอกว่าเดี๋ยวเรามาเวเดิมกันดีกว่าเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
เพราะหนูก็ทำ เอ็ม วี ในเมืองอะไรอย่างเงี้ยมาเยอะมากแล้วเราก็เลยเออกลับมาเวเดิม
อืม กลับมาบ้านเราดีกว่า
เออ
ค่ะ
และอย่างที่บอกไปว่าคนกันเองทั้งนั้นการทัศนะทำไมต้องเป็นหนุ่มคนนี้ถึงมาเป็นพระเอก เอ็ม วี น้องเลือกเองเลยหรือเปล่า
พี่เบิ้ลบอกว่าน้องการหน้าบ้านๆหน้า
อ๋อ
หล่อแบบหล่อแบบ
หล่อแบบไทย
ไทย
บ้าน
บ้าน
บ้านเออ
อันนี้คือชมแล้วอันนี้
ๆใช่ใช่
ชม
ก็คือคน
คือ
แล้ว
ชม
คือน้องหล่อแบบคือมันจะมี
ค่ะไทยบ้านเรา
อืม
ซีนที่แบบขี่ควายซีนที่แบบเป่า
อ๋อ
อืม
แคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งน้องเหมาะหนูก็เหมาะเออเราก็เลยรู้สึกว่าต้องเป็นน้องการ
เออ
อ
โอ้สุดืยอด
ค่ะ
ม
แล้วในซีนคือทำไมหนูต้องคว้าไมค์มาร้องเพลงให้เขาเขาแต่งงานอยู่อะ
มากเลย เอ
<laughs> มันเป็นเหมือนซีนแบบ
อ
shot feel อะค่ะเหมือนเราคิดไปเองว่าเราอยากจะ
อืม
อ้อ
อยากจะพูดจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ค่ะ
อ้อ
มามาอวยพรให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออืม
เออนะอยากรู้ว่าตัวเองอยู่ในเหตุการณ์แบบนั้นเนี่ย จะทำตัวถูกไหม
เฮ้ยถ้าเป็นเอาความจริง
ทำตัวยังไง
เอาเรื่องจริง
นะ
เออ
ใครจะไปงานแต่งแฟนเก่าอะ
อ่า
ว้า
เดี๋ยวนะนี่เจ้าเล่าชีวิตจริงอยู่
นี่แหละ
เออ
บ่
เปล่า
บอกเอื่อยมากแต่งมาจากใสเออ
เปล่า เนี่ยหนูก็นั่งดูแล้วหนูแบบเอ้ยถ้า
เออ
อืม
เป็นความจริงเราจะกล้าไปจริงๆเหรอวะ
ถ้าเป็นน้องน้อง
อืม
เออ
ไปไหมงานแต่งแฟนเก่า
หนูว่ายาก
ไม่ได้ระบุคนนะคนไหนก็ได้นะ
เออ
ใช่ใช่ใช่
เออ
ไม่ได้ระบุ
หนูหนู
ไป
คนนะ
ว่ายาก
บ่ไปบ่ไปบ่ไป
เขาเขาจะเชิญเราจริงๆเหรอแบบ
เออ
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 แล้วถ้าเขาเชิญไปไหม
เออ
อืมมันไม่ใช่ที่ของมันไม่ใช่ที่ของเรา
ไม่คือ
เออ
ใช่ไหม
ลูกสาวลูกสาวเป็นคนจริงใจมากอะไรไม่ใช่ก็คือเออ
โต๊ะใครโต๊ะมันดีกว่าเออ นะคะ จะบอกว่างานเพลงก็ปังความรักก็ปัง
ค่ะ
ค่ะ
ชีวิตดีขึ้นทุกด้านเลยอย่าลืมนะเราเนี่ยมันลูกสาวพญานาคอยู่แล้ว
ค่ะ ใช
สาย่มูเตลูก็ต้องเข้าด้วยเหมือนกันนะคุณผู้ชม
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะไปขอพรที่ไหนมาบ้าง ไปมูที่ไหนมาบ้าง
อ่ะจริงๆนะคะพอชีวิตถึงจุดที่เงินเข้างานเข้า
นี่
เออ
เรารู้สึกว่าไปขอที่ไหนมาบ้างวะ
จำไม่ได้หรอมันหลายค่ะอีหลีบ่
ใช่
จำบ่ได้เลย
แล้วก็
เออ
เดี๋ยว
แบบโอ๊ยสาธุเด้อกับยกมือสาธุสาธุ
อันนี้ไม่ได้
อา
เด้ออันถ้าเกิดว่าอันลืมหมองใดก็มาเข้าฝันเอาเด้อ
ค่ะ
เอ
ข้าว
อ่ะแล้วมีมา
เออ
อ
เข้าฝันยังมา
ก็ก็มีมีบ้างค่ะแต่
เข้าฝันจังไสทันย่อ
ค่ะ
<laughs> เราก็จะแบบ
ข้าให้พรเจ้า
เราก็จะคิดเองว่าเอ้ยเราก็ค่อยๆนึกได้
ค่ะ
อ๋อ
ว่าเออตรงนี้ขอตรงนี้แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ไปบนค่ะ จะ
จ้ะ
อืมขออย่างเดียว
แบบขอพร ขอพรแล้วก็เราก็จะนึกว่าเอ้ยเราเคยไปขอตรงนี้เดี๋ยวเราไปตรง
อ๋อ
ค่ะ
นี้ไปไหว้ตรงนี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะทำบุญบ้านค่ะ
อืม
นี
โอ้ยสาธุ
่
นี่ มีรำบวงสรวงอีกบ้างไหม
อืม
อย่าลืมบอกไทยรัฐนะ
ได้ค่ะ
เออนะคะ อ่ะ นอกจากงานเพลงแล้ว
ค่ะ
งานละคร อุ๊ย ขอโทษนะคะ ดาราท่านหนึ่ง
เขาเป็นนางเอกค่ะ
อุ้ยสวัสดีค่ะคุณเอก
โอ๊
เอ
ย
สวัสดีค่ะ
อ
ก็
ขอต้อนรับนางเอกสวัสดีค่ะ
ในเรื่องราวเนี่ยคุณเล่นเป็นแบบว่าดราม่ามีชงมีชู้ด้วยใช่ไหมอันนี้
ใช่ค่ะก็เอยขอบคุณผู้ใหญ่ทางไทยรัฐมาก ๆ เลยค่ะ ที่ให้โอกาสธัญญาได้เอ่อเป็นประสบการณ์ใหม่ ๆ เหมือนเป็นการปลดปมตัวเองเลยว่าแบบเล่นดราม่าไม่ได้ร้องไห้ไม่เก่งแต่เรื่องเนี้ยคือจะบอกว่าอย่างเมื่อวานเนี้ยไปถ่ายมา
อ๋อ อืมอืม อืม
คือร้องไห้ทั้งวันแล้วเราแล้วเราทำได้เราดีใจมาก
อ๋อ อืม
ๆ เหมือนเป็นการปลดปลดล็อกตัวเอง
ค่ะ
ชื่อเรื่องอีหยัง
ชื่อเรื่อง
ต้องให้
ซีรานีที่รักตอนวังวนชู้
วังวนชู้
ใช่คือซึ่งแบบเป็นเรื่องผัวผัวเมียเมียแบบแรงมาก แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเราได้เล่นอะไรใหม่ ๆ เราดีใจมากต้องขอบคุณไทยรัฐมาก
อืมประสบการณ์ตรงบ่คะหรือจังไส
อุ้ยเราไม่เคยเป็นชู้นะ
ชีวิตจริงเขาหวานเวอร์จ้า
อา
ไลฟ์สดขายของช่วยกันทำมาหากินขนาดนี้ธัญญาว่าวว่าวกันซื่อๆว่าวกันตรงๆ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่งเลยบอก เออแต่งงานเลยบอก
อาโรดคุณอาโรดน่ะ
ตอนนี้ยังไม่ได้พูดถึงขนาดนั้นค่ะ ก็
เป็นยังไง
สร้างเนื้อสร้างตัวค่ะแล้วก็ช่วยเอ่อเขาก็เหมือนเหมือนมาเข้าไลฟ์แล้วก็ช่วยเราแบบ
อืม
โปรโมทสินค้าเข้าไลฟ์ทำ
ค่ะ
ไลฟ์ขายของค่ะ
อนาคตไม่รู้เป็นไง แต่ ณ ปัจจุบันคนนี้ใช่ที่สุด
อ่าใช่
เออ
ใช่ไหม?
อันเนาะ
น่ารัก ทุกคนก็บอกว่าเขาน่ารักก็อยากเอามาไทยรัฐอยู่
บอกเขินอยู่หรอ
เขาเขินอยู่ไม่เอาไม่กล้าเอามาเพราะว่ากลัวแบบพี่ๆจะแบบลวนลามแล้ว
อ๋อ
ว้าย อย่าใช้คำว่าพี่ๆค่ะ พี่แจ๊กกะลีนคนเดียวเท่านั้น
คนเดียว
ฉันเจ้าคือลูกว่าแล้วนะคะธัญญามาทั้งที
ค่ะ
ค่ะ
เลยอยากรวย
อ่า
เอา
ขอเลขแน่
เอาทีมงานเอาแป้งมาหน่อยมาโรยน้องธัญญาแล้วมาขูดน้องเขา
ไม่เป็นคนเป็นน้องสาวเป็นลูกสาวหวานจริงๆต้อง
เออ
ค่ะ
ขอแบบสดๆแบบนี้แหละอ่ะแบบ
อืม
อ่ะเอาแบบสด
จริงๆอย่างบอกเลยเออ
เอามีเลขในใจพูดมาค่ะ
บอกเลย
เออ
ๆเอาเลขสามสิบเก้า
อ่า
มาจากสายมาจากสายมาจากสายซ้ำเก่านั่น
เก้า
นึกเอาค่ะ
อ่า
หรอ
ก็พี่บอกให้หนูนึกหนูก็นึกให้แล้วนี่ไง
เลขสามอาจจะมาจากไทยรัฐ
สด
เลขเก้า อืม เลขดีเหมือนกันเท่านั้นเลย
อ๋อ
มงคลเออไปแล้วกันเนาะ
ค่ะ
อันนี้สุดต้องฝากผลงานเลยค่ะฝากเจ้ามีอย่างฝากโลดค่ะ
ค่ะก็ ฝากผลงานเพลงนะคะ แฟนเก่าบ่เซาลืมนะคะ ตอนนี้ก็ไปติดตามได้ทาง YouTube อาสยามมิวสิกนะคะ ล้านกว่าแล้วนะคะ แล้วก็ฝากเล่นแผ่นเสียง TikTok ด้วยฝากติดตามสินค้าทาง
อืม
TikTok ด้วยนะคะ
อ่า
แล้วก็
ฝากละคร
ฝากละครซีรีส์ใหม่ค่ะทางไทยรัฐทีวี
ค่ะ
ชื่อเรื่องซีรานีที่รักวังวนชู้ค่ะ
เออ
แล้วก็เดี๋ยวมี
อืม
ละครทางอีกช่องหนึ่งเรื่องมวยสดิ้งหมัดซิ่งสายฟ้าเป็นนางเอก
อ๋อ เลิศ
โอ้โห
มันมามันมา
วันนี้ขอบคุณน้องธัญญ่า
เออ
อาร์สยามค่ะ
ค่ะ